สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทีมงานมหาเฮงครับผม เอาวันนี้เรามาตาม ปู่เม็ดเดียว เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เนาะปู่เม็ดเดียวงวดที่ผ่านมา ให้มาตั้งแต่ต้นงวดพี่น้อง เนาะเจ็ดสี่เก้า อ่าเลขดวงคนวันอังคาร เนาะก็คือสี่เก้าครับผม อ่าสี่หกสี่เก้าออกสี่หกครับผม เนาะ สำหรับดวงคนวันอังคารวันนี้ วันวันที่หนึ่งนี่จะเป็นตัวใด รอติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
เอาแมวหยังก็คือเป็นเรื่องลังค่าแมวสี่ตัวนะแม่กับลูก
โอ้ ครับ
มันนี่ อ่า มันหลบฝนที่ตกปึ้งปึ้งมัน
ครับ
ผู้ก็เลยหูเมื่อ
อืมอืม
เออหันละความหมายของมัน
อ่า ครับผม
อ่า มันยังบ่มีความมั่นใจผู้เดียวก็ไปเบิ่งดวงคุณแม่ชะเราเนี่ย
อืม
ก็เลยบอกว่านั่น อ่าเข้ากับเลขความฝันปู่อยู่แต่ว่าปู่จำบ่ได้
ครับ
อ่า
เออ ตัวนี้แหละพอดีต่อมาปู่ก็เลยมาเฉลยนี่
ครับผม
นี่เลย
อืมแมนครับปู
เป็นจุดแบบนี้วะ
ครับผมครับ
อ่า
เออ
แมนอยู่ครับปูครับอ่า
อันแต่ว่านั่นไอ้ครั้งแรกกัน มันมีแต่สี่เก้าเม็ดเดียวนี่เหรอ
อื
ครับ
เออ
อืม
ม
เออแต่ว่าอัน คนบ่ค่อยมักเลยสี่สี่เก้าสี่หกคนบ่ค่อยมักเลย
น่ะ
อืมแมนนี่ดีละปู
เออบานนี้พี่ดอกอันกำลังสิออกพี่คนจังมักเอาเอาไปกันบ่เตรียมพี่
ครับ อืมแต่ว่า
เอางวดที่ผ่านมาสี่หก
ซื้อได้อยู่
เออซื้อได้อยู่
สี่เก้าครับผมเนาะ
ครับผม
แต่ว่าหันบ่ได้ซื้อปูก็บ่ได้เล่นเลขเนาะ
ครับผม
เออ
เอา เอฟ ซี ครับผมงวดที่แล้ว
ยายอันนั้นเราโทรมาเมื่อกี้
เออเพิ่นเอ็นที่เพิ่นโทรมานี่เพิ่นสิมาสมทบทุน
เพราะเพิ่นนั่น
ต่อกุฏิบ่ปู
เพิ่นโอนเข้ามาแล้ว
โอ้ครับอนุโมทนาสาธุบุญกับเอฟซีครับผู้ใจบุญครับ
เราโอนเข้ามาแล้ว เราก็ได้โทรมาบอก
เอฟ ซี
อ่า
เออเราก็ได้โทรมาบอก
ครับผมสาธุสาธุ
อ
เออ
ครับผม
ืม
อ่ามาฟัง
อ่า อ่า
งวดนี้ครับบัดนี้
อืม
เออฟังอ่ากะอยู่ในหมู่บ้านมีคนตายต่อ
ฮะ
เอาเจ็ด
อายุอายุหกสิบสี่ปี
โอ
ตายเมื่อเลขอ้อกกันแล้วแต่ว่า
โอ้ติ
เลขออกแล้วเพิ่นยังตายหรอกว่า
อืม
เออ
อืม
เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
อ
อืมอืม
อันนี่หลักฐานก็เห็นกันชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะสี่
ืม
อันนั้น
เก้า
ไอ้เที่ยวอันไอ้ แห่งกันชัดเจนเนี่ยที่คุณปุ้งเขียนนั่น
อ่า
ครับ
ไอ้มาตะมิดนะ
อืม
มันมีแต่สี่สิบเก้าเด้
แม่นครับผม
เออ
อืม
แต่ว่ามาเที่ยวสองเนี่ย มันแล้วมานั่น ห้าเจ็ดหนึ่งเห็นบ่
ครับผม
เออบัดนี้ซุมผู้เฒ่าเพิ่นไปอัน แปลนะ
ครับ
อันบ้านนอกกัน อันผู้ก็เป็นคนในเมืองนี่ <laughs> บ้านนอกเนี่ยนะ
ครับเออ
อ่า
จิ้งจกมันแปลว่าจิ้งเกียมมาได้เนาะก็จะเราตีเป็นเจ็ดหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
โอ้ ครับผมแม่นแม่นครับ
เข้าเต็มตีนเลย
ผมก็ว่าอยู่ว่า
แม่นแน่นแม่นแน่นจี้แก้มบ่
มันสิบ่ เจ็ดเก้าบ่ปูซั่นดอกจิ้งจก
เนี่ย อ่าอันแม่นอันนั้นบ่อันพอสบาย
ครับ แม่นอยู่ครับ
อัน
ขี้เกียจกัน
จิ้งจกจิ้งจกมันขี้แก้มบ่
แม่นครับอันเดียวกันครับ
โอ้ยปู่ก็บ่รู้จักเนาะ ปู่ก็ว่าแต่จิ้งจกจิ้งจกก่อนปู่ก็เว้าภาษาลาวอยู่ดอกแต่ว่าอัน
ครับ
อ่า
บ่รู้จักความหมายแต่ผู้เฒ่าก็จะรู้จักความหมาย
ครับผมจิ้งจกก็
อ่า
ก็
คือขี้เกียจอันเดียวกันครับ
เออเอาก็
อ่า
ก็มีความยินดีอยู่ดอกแต่ว่านั่น อ่าคุณนั่นที่ชื่อว่า นาฏยานี่ก็บ่เห็นง่ายนี่
โอ้
ว่ากันออกมาอ่าสองชุดเนี่ย
ครับ
เพิ่นสิโทรมาบอกอีกว่าซั่น
อืม
อืม
อ่าเรามาเบิ่งดวงบัดนี้ผู้ว่าคุณมีโชคที่นี่ไงนี่นี่นี่ไล่ซื้อเรานี่เห็นบ่นี่
ครับ ครับผมอืม
เก้าเจ็ดห้านี่เลยเก้าเจ็ดห้าบัดนี้ปูเลยมากันนี่เลยลูกวงผมไว้
อ๋อ ครับ
อืม
หกสี่สองนี่
โอ้
แค่นี้หายเราไม่ได้หายหลาย
โอ้โท
โอ้โถ
เนี่ย
สามตัวแตกเลยตัวนี้
เราว่าเราสิซื้อซื้อแน่นอนเปอร์เซ็นต์พอดีเลยออกเอ่อ สอง สี่หก
อ่ะ
ครับซื้อบ่ไหล เอฟ ซี ครับผมนะผู้ว่าสิซื้อ
โอ้ยมีดป่านเจียวตายบ่เห็น
อ่ะ
ทักมาหาปูดี
โอ
เอาว่า
้
ๆปูก็เลยว่าอัน
คือว่าท่านได้เงินดี
จักแล้วปูก็บ่รู้จักคือมันถือ
ครับ
หลายเด้คือมันบ่ถือก็บ่รู้จักแล้วแตะก่อนนี่
ครับผมเอาว่าดวงผู้นี้ถือครับที่ผมหกสี่สอง
เออเออ แต่ว่าย้ายอัน
สามตัวตัว
ย้ายอัน ย้ายนี่เราอันส่งเงินมาละ
อื
อืมครับผม
ม
นี่ เรามาเขียนความหมายนี่ธนาคารปูนี่ปูก็เลย้ส่งไปแล้ว
โอ ครับผมครับผม
เออนี่ล่ะ
เอา ครับ
แต่ว่าอันความฝันปูขันเรียบเรียงดีๆมันแม่นไงใช่ไหม
ครับอืม
อ่า
ที่เฮาแปลมันแปลบ่ถือก็คือ
อ่า
เออแม่นี่
มันฝันมาตรงจุดอยู่ได้หรอ
ครับผมอืม
อันอันที่ปูฝันเห็นอันไอ้ แมวมันขึ้นไปอยู่หลังคาน่ะหั่นละแม่กับลูกหยังมันขึ้นไปอยู่บนน่ะหล่นมันฝนที่ตกอันไอ้
ครับ
อันนั้นล้วนโปกลงมานะ
อ่า
บัดนี้ปูก็เลยพอได้อยากเล่าบัดนี้
อืม ครับ
บัดนี้ปูแล้วมาไอ้ ฝันรอบสองจิ้งจกนี่
ครับผม
มันก็แม่นอยู่นี่แหละปกติเป็นเจ็ดหนึ่งกับเก้าหนึ่งกันแล้ว
ครับผมแม่นดับปู
อ่า
เออ
ครับผม
นั่นล่ะการตีของคน
ครับผม
ก็บ่ได้ว่าดอก
อ่า
แต่ว่า อ่าทั้งปล่อยเลขทั้งเงินทั้งผู้ใดเกิดวันพุธ
ครับ
เอาผู้ผู้ที่เบิ่งดวงให้
เอา มี คนเกิดวันพุธจะดูดวงหรือเปล่าครับที่ผมให้ เอฟ ซี มหาเฮงแน่งวดนี้ครับ
อ่า
โอ้ยดูเลยครับผม
แต่ว่าสิให้เบิ่งครั้งสุดท้ายได้บัดนี้ปู่บ่เบิ่งให้อีกแล้วดิ
เอาเบิ้งรถพ่อ
อืม
เอาเอาพ่อนั่นแหละ
อืม เอาครับ
เอาผู้ใดวันพุธอ่ะ
กับผู้นี้ผู้ใดวันพุธนะครับเด้อปู่จะดูดวงให้วันพุธ เดือนปีผม
มันบ่มีเกียรติ
อ่า
อืม
ไอ้ฝันอันอันที่ที่เห็นแมวนั่นล่ะแต่ว่าปู่บ่ได้เว้าออกว่าบ่ชัดเจน
แมน แต่ที่ ครับผมปูก็เลยว่านั่นสี่เก้า เนาะ
เออปู่ก็เลยว่าสี่เก้านี่
ครับผม
อ่า
อ่าคุณพุ่งก็ ลงสี่เก้าตัวเดียวนะ
ครับผมแมน
ให้ถึงขนาดนี้บ่ถือคือสิว่าจังได๋
แมนแมนแมน
ก็ต้องใส่สมองแน่คนเฮาน่ะ
ครับผม อืม
อยากได้เงินแต่บ่ใส่สมองเลยแม่นบ่อยากให้มันตึกเป๊ะมันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะ
เออ
เพราะว่า มันก็เป็นเลข ความฝันบางครั้งเฮาก็
โอ้คุณการมานี่
เฮาแปลบ่ถูก
พิมพ์มาบอละเอียดครับผมก็เลย
เออมันผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้วครับเป็นของคุณแม่ คุณแม่บุญส่วนนะครับเด้อ
เดี๋ยวเอาคุณ
ฟังเอาเอาดวงผู้นี้แหละครับ
เอา คุณแม่บุญส่วนเนาะ
ครับผม
อายุห้าสิบแปดปี
ครับ
นี่คือเข่าเป่าเลย
อายุห้าสิบแปดปีเขาเป้าได้ว่าท่านผู้ว่า
เข่าเป่า
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีที่มาที่ไปอยู่นะ
ครับผมมีที่มาที่ไปอยู่เอาฟังครั้งครับนี่ครับ
เดี๋ยว รอฟังนี้ก่อน
อ่า
เอ่อ
คุณ
สิบสองสี่เป็นสี่สิบแปด เอ่อ สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดตกที่เลขสามนะ
ตกที่เลขสาม
อืม
แนวเลขสามจะมาหรือไม่นะ
อ่าครับผมเอา จดไปน้ำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ข้อที่หนึ่งอายุห้าสิบแปดปีตกที่เลขสาม
ครับผม
ครับผม
อ่าข้อที่สองวันพุธเนาะ
ครับ
ครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธตกที่เลขหนึ่ง
อืม
ของที่มันบอกบ่ได้หรอก เม็ดเดียวก็ยังเข้าอยู่นะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่า เอ่อเป็นอย่างอื่น
อืม
ต้องใช้ สติปัญญาไปด้วย
ครับ เอา
แล้วก็วันที่สิบสี่นะนับต่อเลย
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ตกที่เลขเก้า
อู้
อ่ะเก้าจะมาหรือไม่
อืม
ไม่เข้ากับเลขปู่นะ
อืมโอ้พวกเขาก็เรียกปูหมดนี่
เออเออของอันของเพื่อนได้อัน จะเขียนไว้ข้างบนแล้วของเพื่อนเลยนะ
ครับผม
แม่แม่บุญส่วนเนาะ
ครับแม่บุญส่วน ผม เอาแม่บุญส่วนฟังดีๆนะครับเด้อตกที่สามหนึ่งเก้าครับ
เออบ่เทินเป็น บ่เทินเป็นสามกกสามกบ่ได้เลย
ครับผมอืม
เออแม่บุญส่วน
ดวงแม่บุญส่วน
เออ จะเฮงเหมือนเหมือนกับแม่เฉลาไหม สามหนึ่งเก้านะ
ครับ
บางครั้งมันออกตัวเอ่อออกตัวเก้ากันมี สามหนึ่งเก้า
อืม
โอ้ย ปี อ้ายปูน่ะมาบอกอย่าลืมเก่าหนึ่งแนวที่ได้นี่
โอ้
งวดงวด
มาบอกอีกบ่ปู
บอกงวดก่อนนะ
โอ้
เออมันบอกวันนี้
ครับผม
คนซื้อหลายขนาดนี้เก้าสิบเอ็ด
โอ้ครับ
แต่ว่างวดนี้อันเพิ่น
โอ้บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
อ่าไอ้งวดที่ผ่านมาเนี่ยจี้เกียมมาห้องกันนั่นน่ะ
อืม ครับ
อ่าพูดว่าแต่จิงจกจิงจกอันบ้านนอกเขากันจี้เกียมอันนี้ก็จะก็ตีเป็นเก้าหนึ่งเนี่ย
ครับผม
บัดแต่ว่าก็เจ็ดหนึ่งเขาเจ้าก็ซื้ออยู่
อืม
บัดนี้พุ่นแม่เฉลาก็
อืม
อ่าจักซื้อบ่ซื้อแต่ว่าคนคนซื้ออยู่อันอัน
ครับ
ไอ้เพิ่นปีนหัวอันเลขหกเลขเก้าน่ะเพิ่นก็ถืออยู่ได้ล่ะคุณพ่อสวัย
อืมครับ ครับผมอืม
คนถือนำอยู่แต่ว่าซุ่มเหมือนเชียร์ไปเชียร์ไปค่อนข้างจะยากอยู่
<laughs>
บอกซื้อรถเลขปูมันเป็นเลขของฝัน
เออ เออ
มันเม็ดเดียวนึงยังบ่กล้าเสี่ยงยังว่าแปลว
เออ เอาฟังให้ละเอียดครับพี่ผมอย่าลูดผ่านนะครับ
เออก็แล้วแต่ดอกบ่ได้ว่าดอก
ครับผมอืมดวงของคุณแม่
อ่า อ่า
แม่
อันนี้เป็นหมายเลขโทรปูนะ
ครับผมนะอ่า
อ่า
เอฟซีเบิ้ง
คือจะเป็นครั้งสุดท้ายล่ะเบิ่งให้ดวง
ให้ ครับผม
พอยากเบิ่งก็โทรมาเอา
โอ้บัดนี้ผู้ใดอยากเบิ้งก็โทรมาเอา
ออกซื้อแค่นี้ล่ะ
ครับผม
เออ เพราะว่านั่น
เอา
ของคุณแม่บุญสวงได้ สามหนึ่งเก้าเด้อ
เอา
อายุห้าสิบแปดปีตกเลขสามวันพุธตกเลขหนึ่ง อ่าแล้วก็เกิดวันที่สิบสี่ตกเลขเก้า
ครับ
เอ่อภายในสามตัวเนี่ย มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งหั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าบางครั้ง อาจจะเป็นเคลื่อนคุณแม่เฉลาหั่นล่ะเออ
ครับผม
สี่เก้า ออก
อืม
สี่หก
ครับ
เข้าเต็มเต็มเลย
เอา เอฟซีมีตัวเก่าอยู่คือหนึ่งเก่า
เออนั่นแหละ เออเออมีตัวเก่าคือหนึ่งเก้า
อ่าครับผม
อ่าสำหรับเอ่อ เอ่อ ของปูเนี่ยอยู่ตัวนี้นะ
โอ้
เนี่ยเอาเอาเขียน
ของปู โอ
บอกชัดเจนเลย
้ ครับผมเอาของปูจุดบอกแล้วครับ
เออ
ปูฝันจังไหนปู
เออเดี๋ยวที่บอกความฝันเดี๋ยวแปลเอา
ครับครับผม
อ่า อ่าผมฝันเนี่ย
ครับผมอ่ะ
อ่าอันนี้ อันนี้ปูก็ จักที่แปลถูกต้องหรือบ่ถูกต้องบ่รู้จักนะ
ครับ ครับผม
อ่า
อืม
สำหรับอัน ตัวนี้นะสำหรับตัวนี้นะ
ครับผม
อืมโอ้ตอนตอนนี้เอาเอาเลขดวงของคุณเอ่อ
ผู้
แม่บุญส่วนก่อน
แม่บุญส่วน
ครับผมอืม
แม่บุญส่วน
อ่าเลขดวงของคุณแม่บุญส่วนนะครับ เอฟ ซี ครับผม ได้มากก็คือสามหนึ่งเก้า เม็ดเดียวกับ เอฟ ซี ครับผมตัดสองตัวก็ตัดเอานะครับได้ เอฟ ซี ครับอืม แต่ว่าอ่าสิมี เลขฝันของปูน้ำครับเอฟ
เออ
ซี ครับผม
เอ่อสำหรับเลขฝัน ของปูเนี่ย
ครับ
เอ่อ ก็เป็น เข้าพรรษาไปแล้วเนี่ย
โอ้เป็น
เพราะว่าเข้าพรรษาวันที่สิบ
เป็นเลขเข้าพรรษาพอดี
อ่า
อ่าครับแล้วออกเข้าพรรษาวันที่สิบ
อ่า
วันที่สิบหกหวยออกเข้าพรรษาพอดีครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่ะ
อืม
อันนี้ก็ฝันเกี่ยวกับอันอ่าพี่ชายคือเขาอะนะ
ครับโอ
ครับผม
้
พี่ชายเราว่า
อืม
อ่า เข้าพรรษาเนี่ย
ครับ
อยากมาเฮ็ดอัน บุญนำมาสั่น
อืม
อ่า เราเอิ้นปู่เป็นหลวงพี่นะ
โอ้ครับครับ
แต่ว่า <laughs> ก็อายุหลายแล้วล่ะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นช่วงนั้น เอ่อยังเป็นน้องเราอยู่นะ
ครับผม
เออ เราก็เลยว่านั่น อยากสันอีหยังพระท่าน
มา
อ๋อ
อ่า ปู่ก็เลยบอกว่าเอ้า มันสงสัยมันต้องว่าเหมาะสมที่พระท่าน
ครับ
เลยบอกว่าสันเจนะ
อ๋อ
แค่นี้ล่ะ
ครับ
เราอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
เราว่าจะเอาอัน ปลาย่าง มาให้
อืม
มาทำบุญน้ำรับเอาน้ำแน่พระท่าน
ครับ
เออ ปลาย่าง
อืม
เสียหายจัก ห้าหกไม้นี่ล่ะ
โอ้
มาถวาย
ครับ
มือเขาพรรษาน่ะ
อืมปิ้งกันบ่ปู
บ่อปลาย่างอัน
ปลาย่าง
ปลาย่างที่เพิ่นนั่นเสียบเป็นแพร่ๆนะ
โอ้
อ่าอ่า มันก็เป็นนั่น เพิ่นสิเอามาจากกัน อ่า บ่หลายดอกจักห้าหกไม้นี่แหละ
โอ้
ปลาย่างที่เพิ่นนั่นเสียบเป็นแพร่ๆนะพอสบายจากบ่
ครับผม ครับผมจักครับผม
เออปลาย่างอัน
หาหกไม้ไว้ที่ปู
เออห้าหกไม้
อืม
บ้านนี้นั่น มือเขาพรรษาพุ่นละ จึงสิมา เอ่อจึงสิมาถวายอันว่าซั่นมาบอกไว้
โอ้
มาบอกล่วงหน้าไว้ว่าซั่น
ครับผมอืม
เออ เราก็เลยว่านั่น เอ่อ อยากกินอยากสันปลาย่างนี่อย่าง
โอ้
เราก็ย้ำตั้งแต่ปลาย่างนะ
ครับผม
บ้านนี้ ผู้ก็อันเลยว่าเออเอาก็ ที่ทดลองบางมันก็บ่ได้เป็นอาบัติดอกอันอันที่สันนั่น
ครับ
ไอ้ สันเจนะสันตามรักษาโรคก็ซื้อดอก
ครับผมอืม
ที่จริงในวงการแพทย์เพิ่นก็สันป่านะปลาย่างก็สิต้องอยู่แล้ว
ครับผมแม่นครับผม มีวิตามินนะปูเนาะ
เออวิตามิน
ครับ
ผู้กสันที่ได้เรื่องแต่มันบ่มีนี่
ครับผมอืม
เพราะว่าอันปลานั้นเพิ่นได้ไปเฮ็ดเป็นอาหารมาแล้วน้ำกินบ่ได้มันเพีย
อ๋อครับผมอืม
บ้านนี้ เราว่าสิเอามาให้จัก ห้า หกไม่ล่ะ
อืม
เราผ่อนบอกว่าเว้าคำเดียว
อืม
เราผ่อนว่าห้าหกไม่
อืม
มาในปูก็เลยอัน อ่าหูเมื่อขึ้น
อืม
มาใน พอดีปูก็เลยมาแปลความฝัน
อืม
ก็เลยตีเป็น หกแปด
อืม
เพราะว่าปลาย่างนี่ปูตีเป็นแปด
อืม โอ้ปลาย่างเป็นแปด
อื ม
ครับผมอืม
<coughs> เพราะว่าปลาปลาย่างมันต้องเป็นแปดเพราะว่านั่นปลานี่
ครับ อืมอืมโอ้ปลาปลาเป็นแปดนี่
เออมันน้ำแปด
อืม
บัดนี้ปลาย่างหกไม้มันก็จะเป็น หกแปดตัว
โอ
อื้ ม
เพราะว่านั่น
ครับผมสำหรับปู่เม็ดเดียวครับผม
ขันสิเยี่ยงสามตัวเนี่ยก็สี่บ้อน ห้าหกแปดมันพอเท่าไหร่
กะทิแม่นแล้วปู
โอ้ครับผ
เออแต่ว่าก็
ม
ยังพอได้เยี่ยงกันสามตัวดอก
ครับ
บ่เทื่อมันแปลเป็นน้องไหม
อืมเอา
ฝาก เอฟ ซี ครับผม
ยันไว้ก่อนสองตัว
เอาเอาเอาเม็ดเดียวไปซะก่อน
ครับ
คือ หกแปดนี่แหละ
ครับผม
ไอ้ ไอ้ห้าหกนี่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ
โอ้ครับผมยังไม่ตัดสินใจนะครับ
เออห้าหกยังไม่ตัดสินใจได้
เดียวครับผมเนาะ
ครับผมอืม
ก็คือยังป่วนตัดสินใจไปอันเที่ยวนั่นล่ะ
อืม
อืม
อ่า
ก็เที่ยวนั้นมันมีอันของยายมันก็